สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ จัดพิธีมอบรางวัลสื่อสร้างสรรค์ของนักเรียนนักศึกษา และรางวัลหมู่ยุวกาชาดต้นแบบ ประจำปี 2566 ณ โรงแรมรอยัลซิตี้ เขตบางพลัด กรุงเทพมหานครค่ะ นายพิเชษฐ์โพภักดี รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีมอบโล่เกียรติบัตรแก่นักเรียนนักศึกษา ที่ได้รับรางวัลการประกวดสื่อสร้างสรรค์ และรางวัลหมู่ยุวกาชาดต้นแบบ ประจำปี 2566 โดยมีนายทองพูนจันทบูรณ์ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริม และพัฒนากิจการนักเรียนและนักศึกษาให้การต้อนรับ รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่าสำหรับการจัดโครงการประกวดสื่อสร้างสรรค์และโครงการหมู่ยุวกาชาดต้นแบบ ทั้งสองโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมพฤติกรรมที่ดีให้กับเด็กและเยาวชน ให้มีวินัยในตนเอง รู้จักการช่วยเหลือผู้อื่น โดยโครงการประกวดสื่อสร้างสรรค์ของนักเรียนนักศึกษา เป็นเวทีแลกเปลี่ยนความรู้ในการส่งเสริมความประพฤติที่เหมาะสม ผ่านการผลิตสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์ โดยการประกวดในครั้งนี้นะคะมีผู้ส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดรวมทั้งสิ้น 67 ทีม ผ่านการคัดเลือกรอบแรกเพื่อตัดสินให้ได้รับรางวัลจำนวน 18 ทีมค่ะ ทางด้านโครงการหมู่ยุวกาชาดต้นแบบประจำปี 2566 เป็นรางวัลที่มอบให้กับสถานศึกษาที่มีการจัดกิจกรรมยุวกาชาดที่มีความเข้มแข็ง สอดคล้องกับหลักสูตรยุวกาชาดตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 และเป็นต้นแบบที่ดีให้กับเครือข่ายทั้งในและนอกพื้นที่ ซึ่งในปีนี้นะคะมีหมู่ยุวกาชาดที่ผ่านการคัดเลือกในระดับจังหวัดจำนวน 21 แห่ง และผ่านการคัดเลือกในระดับประเทศจำนวน 15 แห่งค่ะ
ความเป็นไปเป็นมาของโครงการนี้เนื่องจากว่านะครับตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษานั้น ในข้อที่ 4 ของในหลวงนั้นต้องการให้ประชาชนของคนไทยนะทุกระดับทุกช่วงอายุมีความเป็นพลเมืองดี เพราะฉะนั้นนะในฐานะที่สำนักเรานะเป็นสำนักที่ใช้กระบวนการของลูกเสือยุวกาชาดและกระบวนการของพรบคุ้มครองเด็กในเรื่องของกิจการนักเรียนไปสร้างให้นักเรียนเนาะเป็นคนดีมีคุณธรรมที่จะไปสู่ความเป็นพลเมืองดีตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาข้อที่ 4 อันนี้เป็นที่มาของโครงการนี้ที่เรียกว่าโครงการประกวดสื่อสร้างสรรค์ วัตถุประสงค์เพื่อให้ ได้สื่อที่จะเป็นเครื่องมือในการสื่อสารถ่ายทอดองค์ความรู้ไปยังเป้าหมายของนักเรียนนักศึกษา ทุกสังกัดนะทุกสังกัดที่จะต้องมีความประพฤติที่เหมาะสมตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด คนที่ดูแลเด็กได้ดีที่สุดก็คือ สื่อสารกับเด็กด้วยกันดีที่สุดก็คือเด็กด้วยกันเองเนี่ยก็เลยมีโครงการนี้เกิดขึ้นก็เชิญชวนน้องๆเนาะน้องๆได้ส่งทำคลิปประกวดเรื่องสื่อสร้างสรรค์ด้านการส่งเสริมความประพฤตินักเรียนนักศึกษาใน9ความประพฤติไม่ว่าจะเป็นสื่อออกไปให้สร้างความตระหนักเรื่องห้ามหนีเรียนนะห้ามเกี่ยวข้องกับยาเสพติดห้ามทะเลาะวิวาทอะไรประมาณห้ามค้าประเวณีประเด็นจะอยู่ใน9ความประพฤติตรงนี้นะครับในการประกวดนั้นเราก็จะแบ่งการประกวดออกเป็น3ประเภทประเภทที่1คือระดับ ประถมศึกษานะครับประเภทที่2คือระดับมัธยมต้นและประเภทที่3คือระดับมัธยมปลายทั้งสายสามัญและสายอาชีพจากการพิจารณาคัดเลือกในปีนี้เนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีเริ่มต้นของโครงการนี้เราก็พบจุดอ่อนบางประการเนาะไม่สามารถดำเนินการได้ตามแผนโครงการนี้ก็เลยมีเวลาค่อนข้างกระชั้นนะสื่อสารไปยังนักเรียนต่างๆได้ ไม่เกิน1เดือนนะที่นักเรียนมีเวลาทำอย่างเต็มที่ก็2อาทิตย์นะที่เราก็ส่งคลิปประกวดจากการพิจารณาผลงานของน้องๆไม่ว่าจะเป็นประถมมัธยมต้นและมัธยมปลายเนี่ยดูแล้วถึงแม้เขาจะมีเวลาทำจริงๆแค่2อาทิตย์นะครับ ผมถือว่า เป็นกลุ่มนักเรียนที่มีฝีมือด้านนี้มากเพราะดูแล้ว นะครับคลิปที่ดูแล้วเนี่ยออกมาไม่ว่าจะเชิงเนื้อหาหรือเชิงเทคนิคในเรื่องของการใช้เครื่องมือทางด้านเทคโนโลยีตรงนี้นะถือว่าเป็นพื้นฐานเบื้องต้นถือว่าผ่าน นะครับจึง มีคณะกรรมการพิจารณาแล้วในคณะกรรมการนั้นนะเราไม่ใช่ว่าถือว่าจะเป็นเรื่องเด็กๆแล้วก็เอาใครก็ได้มาตัดสินนะเราได้เชิญผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางนะครับด้านเนื้อหาสาระก็เชิญผู้ทรงคุณวุฒิในด้านการทำงานด้านการส่งเสริมความประพฤติมากรองเรื่องเนื้อหาว่าถูกต้องไหม และหลังจากนี้นะครับผลงานที่เรา ได้รางวัลซึ่งเป็นคลิปที่ดีที่สุดในปีนี้นะสำนักการลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียนก็จะนำคลิปเหล่านี้นะครับไปเผยแพร่ให้กับหน่วยงานและไปเผยแพร่ให้กับสถานศึกษาและหน่วยงานที่มีสถานศึกษาในสังกัดไปใช้เป็นสื่อในการที่จะในเรื่องของการส่งเสริมความประพฤตินะครับให้กับนักเรียนผลที่คาดหวังก็คือว่านักเรียนจะได้รับทราบเข้าใจและมีความตระหนักว่าการเป็นนักเรียนนั้นจะต้องอยู่ในกรอบความประพฤติที่กระทรวงกำหนดเราถึงจะบรรลุเป้าหมายก็คืออะไรนะครับจบการศึกษาอย่างมีคุณภาพและคุณธรรม ตามวัตถุประสงค์ของพรบคุ้มครองเด็กที่กำหนดไว้3ประการเนาะ เก่งดีและสามารถดำเนินชีวิตในอย่างสังคมได้อย่างปกติสุข
สำหรับผลการประกวดสื่อสร้างสรรค์ระดับประถมศึกษาค่ะ รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมโรงเรียนบ้านไร่ใหญ่ สังกัดสพป.กระบี่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ทีมโรงเรียนอนุบาลศรีสัชนาลัย บ้านหาดสูง สังกัดสพป.สุโขทัยเขต2ค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ทีมโรงเรียนวัดศิลามูล สังกัดสพป.นครนายกเขต1ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมโรงเรียนพระโขนง พิทยาลัย สังกัดสพม.กรุงเทพเขต2รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ทีมโรงเรียนสตรีวิทยา สังกัดสพม.กรุงเทพเขต1ค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ทีมโรงเรียนวัดหนองคันใจพิทยาคาร สพป.จันทบุรีเขต1ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและประกาศนียบัตรวิชาชีพ รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ทีมโรงเรียนเทพศิรินทร์คลอง 13 สังกัดสพม.ปทุมธานีค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ทีมโรงเรียนดงตาลวิทยา สังกัดสพม.ลพบุรี และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ทีมโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม สังกัดสพม.น่านค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาววณิชยากองราชนะคะ วันนี้พวกเราก็มาจากโรงเรียนเทพศิรินทร์คลอง 13 ปทุมธานีค่ะ แล้วก็แรงบันดาลใจที่เราได้จัดทำคลิปในครั้งนี้นะคะ มาจากการที่โรงเรียนของเรานะคะ ถ้าเราจะนึกถึงภาพของนักเรียนที่โดดเรียนเนี่ย เราก็จะเห็นภาพของนักเรียนที่ปีนรั้วแล้วโดดออกไปนอกโรงเรียน ไปดูหนังไปฟังเพลง หรือแฟนมารับไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะ แต่ว่าในบริบทของโรงเรียนหนูนะคะ จะเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเส้นทางหลวงชนบทค่ะ ซึ่งรอบข้างเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยโรงงานอุตสาหกรรมมากมายเลยค่ะ แล้วก็รวมถึงถนนเนี่ยก็จะมีรถบรรทุกวิ่งผ่านตลอดเวลาค่ะ ก็จะทำให้การโดดเรียนเพื่อที่จะไปห้างไปเที่ยวเล่นอื่น ๆ ของโรงเรียนหนูเป็นไปได้ยากค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เด็กโรงเรียนหนูจะโดดเรียนได้คือการหนีเข้าไปในสวนเกษตรอัจฉริยะของโรงเรียนค่ะ เพราะว่าโรงเรียนของหนูนะคะ มีสวนเกษตรที่กว้างขวางมากก็เป็นแหล่งโดดเรียนประจำของนักเรียนโรงเรียนหนูค่ะ แล้วพวกเราก็ได้จัดทำคลิปในครั้งนี้เพื่อเป็นสื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าโทษของการโดดเรียนเป็นยังไง เราควรโดดเรียนไหม เราควรทำยังไงให้เราไม่โดดเรียน หรือการมีความสุขกับการเรียนเป็นยังไงค่ะ แล้วก็สร้างความแปลกใหม่ด้วยเพราะว่าโรงเรียนอื่นเขาอาจจะไม่ได้โดดไปในสวนเกษตรเหมือนที่พวกหนูทำก็ได้ค่ะค่ะ